ญาณสิบหกเป็นไฉน ลำดับญาณสิบหกโดยสังเขปนะครับ หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ ปัญญากำหนดพิจารณารู้จักแยกรูปแยกนามออกจากกัน คือรู้ว่าอะไรเป็นรูปและอะไรเป็นนาม เพราะรู้แจ้งชัดซึ่งรูปนาม จึงเรียกว่า นามรูปปริเฉทญาณ คือญาณอันดับหนึ่ง ญาณอันดับที่สองก็คือปัจจยปริคหญาณ มีปัญญา เกิดจากภาวนามยปัญญากำหนดพิจารณารู้เหตุ รู้ปัจจัยของรูปนาม คือรู้ว่ารูปธรรม และนามธรรมทั้งหลาย เกิดจากเหตุปัจจัย และเป็นปัจจัยแก่กันและกัน อาศัยการเกิดขึ้น อาศัยการตั้งอยู่ และอาศัยการดับไป จึงเรียกว่าปัจจยปริคหญาณ ญาณอันดับสองนะครับ วิปัสสนาญาณอันดับสาม สัมมาสนญาณ ปัญญากำหนดพิจารณาเห็นรูปนามเป็นพระไตรลักษณ์นะครับ ไตรลักษณ์ก็คือลักษณะสามประการนะฮะ ก็คืออนิจจังหนึ่ง ทุกขังสอง อนัตตาสาม เห็นไตรลักษณ์ปรากฏแจ้งชัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกำหนดยกรูปนามขึ้นพิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และทนอยู่ไม่ได้เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่แท้จริงนะครับ สี่ อุทพยญาณ ปัญญากำหนดพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความดับไปของรูปนาม อนิจจังทุกขังอนัตตาปรากฏชัดเจนแจ่มแจ้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สันตติขาดนะครับ สันตติก็คือการสืบต่อของรูปนาม จนเป็นเหตุให้ทราบชัดว่า สิ่งทั้งปวงมีความเกิดขึ้นแล้ว ก็ล้วนแต่ต้องดับไปเป็นธรรมดา วิปัสสนาญาณในลำดับที่ห้าคือภังคญาณ ภังคญาณก็คือปัญญากำหนดพิจารณาเห็นเฉพาะความดับไปของรูปนามคือ อุปาทะความเกิดขึ้น ฐีติความตั้งอยู่ มีอยู่แต่ปรากฏไม่ชัด เพราะวิปัสสนาญาณในระดับนี้มีกำลังกล้าขึ้น รูปนามปรากฏเร็วขึ้น จึงเป็นเหตุให้พิจารณาเห็นชัดลงไป เฉพาะในส่วนที่เป็นความดับ อันเป็นจุดจบสิ้นว่า สังขารทั้งปวงล้วนดับสลายไปทั้งสิ้นในที่สุดนะครับ ก็ชื่อว่าภังคญาณ วิปัสสนาญาณในลำดับที่ห้า วิปัสสนาญาณในลำดับที่หก พยตูปัฏฐาญาณ ปัญญากำหนดพิจารณา เห็นรูปนามโดยความเป็นของน่ากลัวเป็นพิษเป็นภัย เพราะล้วนแต่ต้องแตกสลายไปทั้งสิ้น เจ็ด อาทีนวญาณ ปัญญากำหนดพิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปนาม คือเมื่อเห็นรูปนามล้วนแต่ดับสลายเป็นของน่ากลัวมาตามลำดับแล้ว ย่อมพิจารณาเห็นว่า รูปนามทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งสิ้นนะครับ วิปัสสนาญาณอันดับแปดนิพพิทาญาณ ปัญญากำหนดพิจารณาเห็นความเบื่อหน่ายในรูปนาม คือเมื่อเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปนามแล้วย่อมเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ไม่รื่นเริงไม่เพลิดเพลินหลงไหลในรูปนามอีกต่อไปชื่อว่านิพพิทาญาณวิปัสสนาญาณอันดับแปด วิปัสสนาญาณอันดับเก้ามุญจิตุกัมมยตาญาณ ปัญญากำหนดพิจารณาปรารถนาใคร่อยากจะออกอยากจะหนีอยากจะหลุดพ้นไปจากรูปนาม เพราะพิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษและเกิดความเบื่อหน่ายในรูปนามที่ผ่านมา เก้านั่นก็คือมุญจิตุกัมมยตาญาณกำหนดพิจารณาอยากจะหนีจากรูปนามนะครับ วิปัสสนาญาณอันดับสิบปฏิสังขาญาณ ปัญญากำหนดกลับไปกลับมาพิจารณาทบทวนพระไตรลักษณ์อีกเพื่อที่จะหาทางหลุดพ้นไปเสียจากรูปนาม ก็คือตั้งใจจริงจัง ตั้งมั่นปฏิบัติไม่ย่นย่อท้อถอยมีใจหนักแน่นมั่นคงเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสู้ตายนะครับในญาณอันดับสิบคือปฏิสังขาญาณ ญาณอันดับสิบเอ็ดสังขารุเปกขาญาณ ปัญญากำหนดพิจารณาวางเฉยเป็นกลางในรูปนาม คือทราบชัดตามความเป็นจริงในรูปนามแล้วจึงเป็นผู้มีใจเป็นกลางและวางเฉยได้ สิบสอง อนุโลมญาณ ปัญญากำหนดพิจารณารูปนามที่เป็นไปตามลำดับ อนุโลมญาณต่ำ อนุโลมญาณสูงก็คือทบทวนกลับไปกลับมา อันเป็นเครื่องตัดสินใจว่าไม่ผิดทางแน่นอนเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่มรรคผล